ต้องได้รับการโยกย้ายนะโยกย้ายแล้วจะดี การงานจะดีนะคะ คุณต้องทำงานอยู่ด้วยการแบบ เคลื่อนไหวนะคะ แล้วงานของคุณก็จะรุ่ง เชื่อเถอะนะ ถ้าคุณไม่ได้ย้ายภายในเดือนนี้ยังไงคุณก็ต้องได้ย้ายนะดวงการ จะด้วยสิ่งใดก็แล้วแต่สำหรับผู้ที่เปิดมาชมคลิปนี้นะคะ มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้คุณอยากดูคลิปนี้นะคะ อันนี้คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณอยาก รู้ว่าดวงคุณเป็นเช่นไรนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ด้วยไพ่ออราเคิล5ใบนะคะ ไพ่ออราเคิล5ใบจะทำนายให้ผู้เกิดสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ มีผลตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมไปจนถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ ก็คำทำนายนี้เป็นคำทำนายในวงกว้างสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกๆท่านนะคะ จะไม่ได้เจาะจงให้กับผู้หนึ่งผู้ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคำทำนายมันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่อาจจะไม่ตรงกับคุณก็เป็นได้นะคะ ก็เพราะว่ามันมีค่าผันแปรอยู่ที่ปีนักษัตริย์แล้วก็ จากราศีนะคะ ก็สนใจดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณจริงๆนะคะ โทรมาที่ 093-312-4747 นะคะรับคำทำนาย 3 คำถามไพ่3ใบ 99 บาท รับคำทำนาย 5 คำถามไพ่5ใบครอบคลุม 1 เดือน 199 บาท รับคำทำนาย 10 ใบครอบคลุม 3 เดือน 399 บาทนะคะ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาชีวิตนะคะ ช่วงนี้หม่นหมองจิตใจไม่สงบ อยากปรึกษาปัญหาชีวิตก็โทรมาที่ 0933124747 ให้มนตราพยากรณ์ชี้ทางสว่างให้คุณด้วยไพ่ออราเคิลหรือว่าไพ่ยิปซีแล้วแต่คุณจะเลือกเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้ทำนายจะทำการ ตัดไพ่แล้วก็ไปรับชมคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ อย่างช่องมนตราพยากรณ์ด้วยนะคะ ด้วยการกดแชร์กดไลค์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่มา5ใบนะคะ ใบที่1เนี่ยหมายถึงตัวคุณช่วงนี้นะคะ ใบที่2ก็จะหมายถึงการงานของคุณใบที่3จะหมายถึงการเงินนะคะ ใบที่4จะหมายถึงความรัก ส่วนใบที่5จะหมายถึงภาพรวมตลอด15วันต่อจากนี้ของคุณ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับคำทำนายกัน ใบที่1นะคะ ใบที่2ใบที่3ใบที่4แล้วก็ใบที่5เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมาใบแรก ใบแรกช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ว่าอยู่ติดสนิทกับบุญมีบุญบารมีนะคะช่วงนี้คิดแต่เรื่องดีๆนะ คิดแต่เรื่องจะไปทำบุญคิดแต่เรื่องจะไปทำทานคิดแต่สร้างสิ่งดีๆนะคะช่วงนี้ชีวิตของคุณจะเป็นชีวิตที่ สุขสะอาดสงบเยือกเย็นนะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ 16-31 พฤษภาคมนี้นะทำบุญตักบาตรเยอะๆนะคะแล้วชีวิตคุณจะดีนะคะทุกข์ร้อนใจอะไรไม่ต้องไปคิดมากนะทำบุญอย่างเดียวตักบาตรอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปทำเยอะค่ะ เช้าเช้าเจอพระนะคะก็ทำไปนะคะ ก็ชุด2ชุดก็แล้วแต่คุณสะดวกนะคะหรือถ้าไม่มีอยากจะทำบุญจริงๆก็ยิ้มให้คนข้างๆนะคะด้วยจิตเมตตานั่นก็เกิดบุญกุศลแล้วนะคะช่วงคนเกิดวันจันทร์ช่วงเนี่ยพฤษภาคมเนี่ยนะ10ปลายเดือนนะคะตั้งแต่16ไปถึง31เนี่ยชีวิตไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนนะคะมีแต่เรื่อง ร่มเย็นจิตใจเบิกบานจิตใจดีจิตใจมีเมตตานะคะช่วงนี้นะ แล้ววันนี้มาดูการงานของคุณนะคะก็มีโอกาสนะคะ ขับเคลื่อนองค์กรนะคะด้วยความสามารถส่วนตัวของคุณนะคะถ้าใครทำท่องเที่ยวนะคะหรือว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางก็จะได้เดินทางก็จะได้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะหรือว่าใครทำงานก็จะได้ไปย้ายไปที่ทำงานใหม่ๆนะคะได้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ได้ไปในที่ที่คุณคิดว่าคุณจะไปนะคะอย่างสมมติว่าคนอยู่ภาคตะวันออกอาจจะได้ย้ายงานไปที่ภาคตะวันตก คนอยู่ภาคตะวันตกอาจจะได้ขึ้นไปทำงานที่ภาคเหนือนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าของคุณนะคะไม่ใช่ว่าคุณถูกโยกย้ายเพราะว่าคุณไม่เป็นที่รักของใครแต่คุณถูกโยกย้ายเพราะว่าดวงของคุณต้องได้รับการโยกย้ายเนี่ยโยกย้ายแล้วจะดีการงานจะดีนะคะคุณต้องทำงานอยู่ด้วยการแบบ เคลื่อนไหวนะคะแล้วงานของคุณก็จะรุ่ง เชื่อเถอะนะ ถ้าคุณไม่ได้ย้ายภายในเดือนนี้ยังไงคุณก็ต้องได้ย้ายนะดวงการงานของคุณต้องขยับ นะคะเป็นดวงที่จะรุ่งแล้วก็จะพุ่งนั่นเองนะคะ มาดูการเงิน การเงินนะ ก็ดีนะคะเกิดจากความเชื่อล้วนๆนะคุณจะหาเงินได้จากความเชื่อศรัทธานะ คุณเชื่ออะไรคุณศรัทธาอะไรคุณมุ่งไปทางนั้นนะคะเงินของคุณจะอยู่ตรงที่ความเชื่อของคุณนะคุณเคารพครูบาอาจารย์คุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเชื่อใน คาถาอาคมนะคุณมุ่งไปทางนั้นนะคะดีไม่ดีคุณจะได้โชคจากของสิ่งของที่ล้ำค่านะโชคลาภที่มาหาคุณแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวมองแบบว่าไม่น่าจะได้คุณก็ได้เพราะว่าด้วยว่ามันเป็นถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณทำไว้ในคืนที่คุณสร้างไว้ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาตินะคะ โชคลาภของคุณจะมาในรูปแบบของการ ความเชื่อนะคะความศรัทธาอย่างไม่มีเงื่อนไข นั่นแหละค่ะจะทำให้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาคุณแบบมากมายมหาศาลนะคะชีวิตคุณต่อจากนี้ต้องอาศัยความเชื่อโชคลาภความจะมาในรูปแบบความเชื่อนะคะคุณอย่าดูหมิ่นความเชื่อของตัวเองมั่นใจในความเชื่อที่คุณมีนะแล้วดวงของคุณก็จะดีดวงของคุณจะเปิดแล้วเนี่ยดูนะคะเนี่ยดวงของคุณจะเปิดเกิดจาก ความดีที่คุณสะสมมาความเพียรความเชื่อความมุ่งมั่นนะคะความศรัทธาของคุณนั่นเองนะโชคลาภมาแน่นอนเงินทองมาแน่นอนชื่อเสียงมาด้วยนะคะ ดีไม่ดีได้ของดีของล้ำค่ามาครอบครองนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ทีนี้มาดูความรัก คุณรักเขาข้างเดียว นะคะคุณรักเขาข้างเดียว เขารักคุณไหม เขารักคุณแต่ว่า เขาจะรู้สึกว่า ให้ค่าคุณน้อยไปนะ รักคุณไหมก็เดียวก็รักแต่ว่าไม่ถึงกับว่าจะรักคุณจะให้เกียรติคุณนะคุณรักเขาข้างเดียวคุณยอมสยบเขาหมดนะคะ คุณยอมพลีกายพลีใจพลีแรงงานความรักเนี่ยเทิดทูนเขาหมดเมื่อหมดตัวหมดใจของคุณ แต่เขาเองกับบางครั้งเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคนเกิดวันจันทร์นะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับคนรักนั่นแหละค่ะเรื่องว่า น้อยอกน้อยใจนะคนรัก เฉยชาเย็นชากับคุณนะคะ ก็มีเรื่องให้ขบคิดนะคะความรักช่วงนี้นะเป็นคนรักเขาข้างเดียวคิดมากอยู่นะความรักช่างนี้นะ สรุปคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์สรุปนะคะอย่างที่บอกไพ่มันเป็นไพ่แห่งความเชื่อไพ่แห่งความศรัทธาเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณจะดีชั่วเลวทรามหรือว่าดีเลิศเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อของคุณล้วนล้วนเลยนะคะคุณเชื่อว่าคุณดีคุณก็ได้ดีถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำนะมันไม่ถูกนะคุณก็จงรู้ไว้เถิดนะว่าความเชื่อนั่นน่ะ มันกระตุ้นบอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ดีนะเลิกซะนะคะแล้วถ้าคุณทำอยู่แล้วคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมันดีมันถูกต้องแล้วก็ทำให้สุด หนทางข้างหน้านะคะก็จะอยู่ เป็นสวรรค์เลยสำหรับชีวิตคุณแต่ถ้าคุณยังคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันชั่วและมองดูว่าสังคมเขาประณามและคุณยังขืนทำอยู่นะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะชีวิตของนี้ช่วงคุณไม่พ้นนะไม่พ้นจากการลงโทษถูกลงโทษลงทัณฑ์นะคะด้วยความทุกข์ยากหม่นหมองนะ แต่เชื่อว่าคนวันจันทร์โดยไพ่ที่ ออกมาเนี่ยก็คือเป็นคนดีอยู่แล้วนะโดยพื้นดวงก็คือเป็นคนคิดดีทำดีนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์คิดดีทำดีได้ดีแน่นอนนะ16 ถึงพฤษภาคมนี้นะ มัน คิดถึงความดี เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แล้วก็ทำตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่ามันดีนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะทางช่องมนตราพยากรณ์ก็ชี้แนวทางให้คุณได้เท่านี้นะคะทำดีแล้วชีวิตคุณดีแน่นอนถ้าคนทำชั่วนะคนเกิดวันจันทร์คุณก็จะเห็นผลชั่วเหมือนกันนะช่วงนี้ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่สุ่มเสี่ยงที่จะแบบทำแล้วมันจะดีหรือไม่ดีนะคุณอย่าทำถ้าคุณจิตใจของคุณลังเลว่าสิ่งที่จะทำอยู่ดีหรือไม่ดีนะอย่าทำถ้าสิ่งใต้สำนึกของคุณบอกว่าเนี่ยดีสิ่งนี้แหละควรทำนะทำไปเลยและชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสุขและประสบความสำเร็จมีโชคลาภได้สิ่งของล้ำค่ามาครอบครองนะคนเกิดวันจันทร์ทั่วไปไม่ใช่คำทำนายเจาะจงเฉพาะใครนะคะตั้งสติแล้วก็คิดตามผู้ทำนายนะคะคนวันจันทร์ทั่วทั้งหมดอาจจะตรง1 2 3ข้ออาจจะไม่ตรงข้อหนึ่งอาจจะตรง3ข้ออาจจะตรง2ข้อก็ว่ากันไปมันแล้วแต่ ปีนักษัตริย์แล้วก็ชะตาราศีที่คุณเกิดแล้วก็ฤกษ์ยามของคุณนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เนาะน้อมรับคำทำนายถ้าคุณคิดว่าคำทำนายเนี่ยเป็นของคุณก็ค่ะคอมเมนต์ว่าน้อมรับคำทำนายอย่าลืมนะคะต้องการเช็คดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณจริงๆโทรมาได้ที่ 0933124747 ผู้ทำนายพร้อมรับใช้คุณค่ะขอบพระคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ